25
ទៅណាអស់ហើយ
<coughs> ดูสิ เสื้อลุงเท่มากเลย ขอบคุณมากครับ
ដាក់មកគាត់ហ៎
<coughs> มันใส่สบายตอนนอน มึงตื่นมายังไม่เป็นชุดเลย นะ อะไรนะ เขียนภาษาไทยเนาะ วัน จันทร์ เช็คภาษาให้ลุงหน่อยครับว่าเขียนถูกไหมวันจันทร์
ដាក់ ធ្វើ ហើយ
เนาะ วันจันทร์28เม
ដាក់ធ្វើ
ลุงไม่เขียนเต็มๆเนาะเมษายน ล่างสุดมีคำ อันล่างสุดที่มีคำน้อยๆใช่ภาษาไทย นี่
អូស្លា
<coughs> เช็คภาษาให้ลุงนะครับว่าลุงเขียนถูกไหม วันจันทร์28เมษายน
មាត់ណា
2568
ជីវិត
ถูกไหมครับ เช็คให้ลุงนิดนึง รอแป๊บนะ
ទុនឯងឡាយនេះធ្វើទុនអាយុ8ឆ្នាំហើយឯងអូស្គាល់ហើយ
15,000ស្រាប់
អស់មើលពីមកអស់មើលទៅ
បានដោះថ្មី65មុខកញ្ចក់10
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว อ้าว หายหมดเลย ฮัลโหล
ទៅទឹកអូបហើយ
Where ถูกครับ
25
โอเค เดี๋ยวเราก็จะเขียนเนาะ เราจะเขียน เดี๋ยวว่าอะไรนะ เดี๋ยวให้ทำนี้จะได้มองเห็นเนาะ เราเขียนอ่ะ <coughs> ใช่ไหม ยังไม่มีความรู้ ไลฟ์สดลงเลยครับ ลุงเลย <coughs> โอเคมาละ ทีเนี้ย เราก็จะเขียนว่า โอเค เราเขียน เราเขียนเป็นภาษาอังกฤษอีกนิดนึงเนาะ Monday 28 today is April 2025 <coughs> Three languages. เอ๊ะ
យកថាអត់ចង់អស់ចឹង
18 โอเค <coughs> ตัดอ้อย ตัดอ้อย หนึ่งตัดอ้อยนะ โอเค สอง ตัดอ้อยเสร็จแล้วก็ <coughs> อ่า จะว่านะ ใช้ไว้นะ เอาเปลือกอ้อยออกอ่ะเอา เปลือก อ้อย ออก นี่ <coughs> จากนั้นก็ อาบน้ำ สี่อ๋อ เก็บ ที่นอน ห้า <coughs> ห้าก็คือ <coughs> ห้าก็คือ ทำงาน <coughs> โพส TikTok <coughs> นะครับ แล้วก็อันที่หกก็คือ ไปอาบน้ำก่อนนะครับ โอเคครับ ไปอาบน้ำก่อนครับ เดี๋ยวลุงตามไปว่าลุงเขียน